สวัสดีค่ะป้าลองนะคะ บ้านสวนเรืองรองค่ะ วันนี้ป้าจะมาเอาดินรุ่นเก่าออก เพื่อจะเอาใบไม้ใหม่ลงนะคะ เพื่อที่จะเอาดินรุ่นเก่าออก เพื่อที่จะไปปลูกต้นไม้รอบต่อไปจ้ะ เตรียมอุปกรณ์มาแล้วจ้า หลกหญ้าออกสักหน่อย เพื่อที่จะได้ดิน ดินนี่ก็คือดินใบไม้จ้ะ ดินใบไม้นะคะ ที่เราได้เอามากบโคนต้นกล้วยของเรานะคะ ตอนนี้เราได้ใบไม้ใหม่มา ใบไม้เก่าเขาก็เป็นผุยผงแล้วค่ะ เราก็กวาดออกไป ดีมากเลยนะคะเนี่ย อยากให้ดูนะจ๊ะ ดีมากๆเลยจ้ะ ถึงแม้เขาจะไม่ร่วนซุย แต่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ มีใบไม้ติดแล้ว ถึงจะมีใบไม้ติดแต่ใบไม้เขาเย็นแล้ว สามารถปลูกต้นไม้ได้จ้ะ ได้เยอะเลยค่ะ อู้ยเยอะเลย นี่นะคะ ป้าใช้ดู วิธีการ วิธีการของป้าเนาะ นี่ค่ะ ป้าก็จะมาโกยโกยมารวมนะคะ พอเราได้ตะกร้าใหม่มาใช่ไหมคะ ป้าก็จะมาโกยดินเก่าออกไป โกยเพื่ออะไรนะคะ โกยเพื่อเราจะเอาดินพวกนี้ไปปลูกต้นไม้ค่ะ ไปปลูกมะเขือ ปลูกพริก ปลูกอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าดินใบไม้หมักของเรานี่นะคะ จะมีประโยชน์มาก และไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเขาเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อดินเลย มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ อย่างป้า ป้าโกยเสร็จแบบนี้แล้วใช่ไหมนะคะ แต่ป้าจะทำให้ดูนะ อุ้ยดีมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ดีมากเลย นี่ถุงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ โรยเศษอาหารค่ะ โรยเศษอาหารเรามาหมักปุ๋ยในสวนค่ะ เราก็แยกออกไปเลย เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ดินดีมากเลยค่ะ พอเราเอาใบไม้มากบ รายได้ประโยชน์จากอะไรไปจากใบไม้นะคะ เราได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราได้เอาใบไม้มาห่มต้นกล้วยไว้อีก ต้นกล้วยเราก็จะงามค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย งามประมาณนี้เลยค่ะ ป้าก็จะทำมาประมาณนี้ค่ะ งามไหมคะ ตะไคร้กล้วย ป้าก็จะปลูกสลับกันไปแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ยาวมานี่เลยค่ะ ยาวมานี่เลย นี่หลักฐานที่เราเอาดินของเราปลูกนะคะ เขาจะออกดอกประมาณนี้เลยค่ะ ลูกเขาก็ดอกเขาก็จะสวยใบเขาก็จะงามนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอาดินออกเสร็จแล้วเราก็เอาใบไม้ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ออกมา ใบตองเราก็ไม่ทิ้ง นี่เห็นไหมคะ ใบตองเราก็ไม่ทิ้งเลย ไม่ต้องทิ้งอะไรสักอย่างที่ย่อยสลายได้ กบลงไปเลย เห็นไหม ดินอันนี้เราได้ไปปลูกต้นไม้อื่นอีก เราจะย้ายมาปลูกฝั่งนี้ก็ได้ ที่ป้าทำไว้แล้วนู่นนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกได้สามารถทำได้นะคะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า